ค่ะ สวัสดีค่ะ ทันตแพทย์หญิงวิสมาวิทยานุกรกิจนะคะ ชื่อเล่นชื่อหมอวิวค่ะ เป็นหมอจัดฟันนะ เคสนี้นะคะ ก็จะเป็นเคสจัดฟันใสนะ ที่มาพบหมอด้วยอาการมีฟันหน้ามีที่มีช่องว่าง ทั้งฟันหน้าบนและฟันหน้าล่างนะคะ แล้วก็มีภาวะฟันสบลึก สบลึกก็คือฟันสบ ลึกแบบนี้ อ่า ก็คือเป็นแผนการจัดฟันแบบไม่ถอนฟันเนาะ โดยเคสนี้เนี่ยหมอก็วางแผนว่าจะแก้ปัญหาสบลึกก่อนในแนวดิ่งนะคะ แก้ก่อนอย่างนี้ให้ให้ฟันเนี่ยหายสบลึกแล้วเราก็ค่อยรวบเข้า โดยจำนวนชิ้นงานของเคสนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม ชุด ห้าสิบสาม ชุดในที่นี้ก็เฉลี่ยแล้วชุดหนึ่งก็ประมาณ สิบถึงสิบสี่ วัน ดังนั้นระยะเวลาการรักษาโดยรวมอะค่ะ ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณปีครึ่งถึงสองปี ปกติแล้วอะค่ะ หมอจะไม่ได้ให้ชิ้นเดียวทั้งหมดทุกชิ้นนะคะ หมอก็จะทยอยให้ไปแล้วก็ นัดมา follow up เป็นระยะระยะว่า ฟันคนไข้ค่ะเคลื่อนตามแผนที่เราวางไว้ไหม ถ้าเกิดว่าเคลื่อนดี เราก็ให้ใส่ชุดต่อไปได้อะไรนะคะ ซึ่งบางทีแล้วแต่เราอาจจะนัดทีละเดือนครึ่งสองเดือน หรืออาจจะนัดถี่กว่านั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าสภาพฟันของคนไข้ตอนนั้นเป็นยังไง ใครนะคะที่ยังลังเลนะคะ ว่าจะจัดฟันใสดีไหมเนี่ย หมอก็แนะนำว่าให้ลองมาตรวจกับคุณหมอเขาดูก่อนนะคะ ว่า เคสแบบเราเนี่ยมีความซับซ้อนมากน้อยแค่ไหน ต้องใช้ชิ้นงานทั้งหมดกี่ชิ้น หรือว่าต้องแบ่งค่ารักษายังไงอะไรเงี้ยค่ะ คนไข้ก็ลองมาปรึกษาดูก่อน ก็จะได้เป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจค่ะ